ต่อไปนะครับ เมื่อบันทึกใบขาดประโยชน์แล้ว เช่นเดียวกันนะครับ กับการทำใบเสนอราคา จะต้องมีการอนุมัติใบขาดประโยชน์ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะนำไปตั้งเบิกได้นะครับ ไปที่เมนูใบอนุมัติใบขาดประโยชน์ กดค้นหา เลือกเลขที่เอกสารนะครับ อย่างที่กล่าวมา ก็คือเลขที่ใบเอกสารจะขึ้นต้นด้วยคำว่า QB นะครับ กดอนุมัติรายการ ตัวนี้เราก็จะระบุว่า ประกันให้เรากลับมาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมใส่เป็น 6,000 ไปครับ อนุมัติใส่หมายเหตุ กรณีมีหมายเหตุ กดบันทึกนะครับ โปรแกรมจะขึ้นคำว่าสถานะเอกสารเป็น Approve นะครับ จบเรื่องของการอนุมัติใบขาดประโยชน์